Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
The topic that we're gonna talk about this week will be a powerful one.
หัวข้อที่เราจะแบ่งปันกันทั้งสัปดาห์นี้นะครับรับรองเลยว่าจะเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆ
You know, each week we want to present scriptural truths to you.
เพราะว่าแต่ละสัปดาห์นะครับเราเองก็อยากที่จะนำเสนอความจริงจากข้อพระคัมภีร์ให้คุณได้ฟังนะครับ
So that you, with this revelation, you can walk out the life of faith that God intended for you.
เพราะเมื่อคุณได้รับการเปิดเผยความจริงจากพระคัมภีร์แล้วนะครับสิ่งนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าต้องการได้
You know, the key to a victorious life
กุญแจที่จะนำคุณไปสู่ชีวิตแห่งชัยชนะนะ ครับ
is the revelation of God's word and the application of God's word in our lives.
คือการเปิดเผยความจริงซึ่งมาจากถ้อยคำของพระเจ้านะครับและหลังจากนั้นก็จะต้องเป็นเรื่องของการที่เรานำความจริงตรงนั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา
So this week we're gonna talk about the power of your words.
ทั้งสัปดาห์นี้นะครับเราจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องพลังของคำพูดที่คุณพูดออกมา
When I just started out in ministry many years ago,
เมื่อหลายปีก่อนนะครับตอนที่ผมเพิ่งจะเริ่มทำงานรับใช้แรกๆ
this was a revelation, a teaching I received from other ministers of the gospel.
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมได้รับการเปิดเผยความจริงจากผู้รับใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐท่านอื่นนะครับ
Because even though I was born again since I was ten years old,
ถึงแม้ว่าผมเองเนี่ยได้บังเกิดใหม่ตั้งแต่ตอนอายุสิบขวบ
I never heard this kind of teaching in my life.
แต่ผมก็ไม่เคยได้ยินการสอนแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะครับ
And, uh, later on, I found out it's in the scriptures.
แต่ภายหลังผมก็พบว่าความจริงนี้มันก็อยู่ในพระคัมภีร์มาตลอด
You know, the scripture teaches us that there is power in our words.
เพราะพระคัมภีร์ได้สอนเรานะคะว่ามันมีพลังอยู่ในคำพูดที่เราพูดออกไปนะครับ
You know, we live in a world today
เราอาศัยอยู่ในโลกทุกวันนี้
where people use words carelessly.
ที่ผู้คนมักจะพูดอะไรแบบไม่ค่อยคิดเท่าไหร่
People don't realize the power that is there in the word they speak.
เพราะ ผู้คนเนี่ยไม่ได้เข้าใจถึงพลังอำนาจที่อยู่ในคำพูดซึ่งเขาได้พูดออกไป
You know, but when you look at the scriptures, the wisdom of God teaches us
แต่เมื่อคุณดูจากในพระคัมภีร์คุณจะเห็นว่าสติปัญญาของพระเจ้าได้สอนเราว่า
that the words we speak are important and they have impact in our lives and in the lives of others around us.
ว่าคำพูดที่เราพูดเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับคำพูดที่เราพูดออกไปมีผลกระทบกับตัวเราและยังรวมไปถึงผู้คนที่อยู่รอบตัวเราด้วย
And so through the Word of God, God wants to show us and teach us
ดังนั้นโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าพระเจ้าต้องการจะสอนเราแล้วก็เปิดเผยกับเรา
that when we learn to use faith-filled words,
ว่าเมื่อเราเรียนรู้ฝึกที่จะพูดคำพูดซึ่งเต็มไปด้วยความเชื่อตามถ้อยคำ
we'll experience the things that God has prepared for us.
ก็จะทำให้ชีวิตของเราได้รับประสบการณ์กับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา แล้ว
And so I'm excited for this whole week.
ผมก็เลยรู้สึกตื่นเต้นจริงๆสำหรับสัปดาห์นี้นะ ครับ
I believe that the Holy Spirit will show you some
ผมเชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เองจะเปิดเผยบางอย่างกับคุณ
that can turn your life around.
และจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ใหม่นะ ครับ
You know, faith is a practical thing.
ความเชื่อจริงๆเป็นเรื่องที่เราเอาไปปฏิบัติใช้ได้แบบง่ายมากเลย
And, and speaking the word of God upon our lives
การพูดถ้อยคำของพระเจ้าเหนือชีวิตตัวเราเอง
is part of living by faith.
ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ
So let's go to our main text for this week.
ก็อยากจะให้เราย้อนกลับมาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์ตรงนี้ของเราก่อนนะครับ
It's in Proverbs eighteen twenty-one. I'm sure you're familiar with this scripture.
อยู่ในสุภาษิตนะครับบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดผมก็เชื่อว่าคุณน่าจะคุ้นเคยกับข้อพระคัมภีร์นี้ดีนะครับ
It says, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit.
ในข้อนี้บอกความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นและบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน
Now, what's important to note is that this appears in the book of Wisdom.
สิ่งที่น่าสำคัญนะครับที่เราได้รู้ก็คือคำสอนตรงนี้อยู่ในหนังสือสุภาษิต
You know, God gave Solomon great wisdom.
พระเจ้าเป็นผู้ประทานสติปัญญาอย่างยิ่งใหญ่ให้กับโซโลมอน
Even though we know that in the latter part of his years, he did not use that wisdom.
ถึงแม้เรารู้ว่าในช่วงท้ายชีวิตของเขาเขาเองไม่ได้ใช้สติปัญญาที่พระเจ้าให้กับเขาเลย
But the wisdom he had came from God. God directly gave him.
แต่สติปัญญาที่เขามีมาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเองเป็นผู้มอบให้กับเขา
So we understand that these words that we just read is the very wisdom of God.
เราจึงเข้าใจนะคะว่าข้อพระคัมภีร์ที่เราเพิ่งอ่านกันไปนี้เป็นสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า
And when we pay attention to it and apply it, it'll benefit our lives.
และเมื่อเราตั้งใจฟังในสิ่งที่พระเจ้าสอนเรานะครับและนำไปใช้ในชีวิตเราก็จะเห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นตามมา
Notice again, it says, death and life are in the power of the tongue.
เห็นไหมครับในข้อนี้บอกว่าความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นนะครับ
So, so simply speaking, what this means is this:
ถ้าเราพูดถึงความหมายง่ายๆของข้อนี้ก็คือ
that the words we speak
คำพูดที่เราพูดออกไปอ่ะ
can release death or release life in our lives.
ก็สามารถจะปลดปล่อยหรือทำให้เกิดสิ่งที่เป็นทั้งความตายและความเป็นขึ้นในชีวิตของเราได้
Or the words we speak has fruits.
หรือว่าคำพูดที่เราพูดออกไปมันก็จะมีผลตามมา
Good fruits or bad fruits.
จะเป็นผลที่ดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราพูด
Death or life.
จะเป็นความตายหรือความ เป็น
It says it's in the power of the words we speak.
ในข้อนี้บอกว่าก็อยู่ในอำนาจของคำพูดที่เราพูดออกไป
Now, when we take this seriously and when we understand this,
เมื่อเราเข้าใจตรงนี้นะครับและก็จริงจังกับความจริงนี้เสมอ
we will not be casual with our words.
เราจะไม่เป็นคนพูดจาอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ ครับ
We, we will learn how to use our words wisely.
แต่เราเรียนรู้ที่จะฝึกพูดอย่างฉลาด
We will apply the wisdom of God in the words we speak daily.
แล้วเราก็จะมีคำพูดของเราที่เต็มไปด้วยสติปัญญาของพระเจ้าในทุกๆวัน
So I want to remind you again today
วันนี้ผมเองก็อยากที่จะย้ำกับคุณอีกครั้ง หนึ่งนะครับ
that this is the Heavenly Father, uh, the author of wisdom, teaching us.
เพราะตรงนี้เนี่ย พระบิดาบนฟ้าสวรรค์ซึ่งเป็นผู้ที่ประทานสติปัญญาเป็นแหล่งกำเนิดของสติปัญญาเนี่ยสอนเรา
That there is power in the words we speak.
ว่ามันมีอำนาจอยู่ในคำพูดที่เราพูดออกไปนะครับ
Power to produce death or power to produce life.
และอำนาจตรงนี้สามารถจะทำให้เกิดสิ่งที่เป็นชีวิตหรือว่าความตายขึ้นได้
So we must make the choice
เราจำเป็นต้องเลือกเองนะครับ
to learn to speak life
ว่าเราจะฝึกพูดในสิ่งที่มันเป็นชีวิตออกมา เท่านั้น
and not words of death.
แต่เราจะไม่พูดสิ่งที่เป็นความตาย
All right, so we're gonna start talking about five reasons why words matter.
เราจะมาเริ่มแบ่งปันกันนะครับถึงเหตุผลห้าประการว่าทำไมคำพูดของเราเนี่ยจึงเกิดผลตามนั้น
All right, five reasons why words matter.
แล้วก็เป็นเหตุผลห้าประการนะครับว่าทำไมคำพูดของเราจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
So here's the first one for today.
อันนี้ก็จะเป็นข้อแรกนะครับสำหรับวันนี้
It is this: words gives permission.
คำพูดเป็นการอนุญาต
Words gives permission.
คำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยเท่ากับเป็นการอนุญาต
You know what we have to understand as Christians
สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องเข้าใจในฐานะที่เป็นคริสเตียนแล้วนะ ครับ
is that the words we speak
ก็คือคำพูดที่เราพูดออกไป
have weight and meaning and implications in the spiritual realm.
มันมีน้ำหนักมันมีความหมายมันมีสิ่งที่โลกฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะเอาไปปฏิบัติตามนั้นเลย
You know, uh, uh, the, the living beings in the spiritual realm understands the power of words.
เพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับพลังอำนาจของคำพูดนะ ครับ
You know, the Bible says
พระคัมภีร์ได้บอกว่า
that God used His words to create everything.
พระเจ้าก็ใช้คำพูดของพระองค์ในการสร้างทุกอย่าง
Jesus is called the Word of God.
และพระเยซูก็ยังถูกเรียกว่าเป็นพระวาทะของ พระเจ้า
The Holy Spirit works with the Word of God.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็ทำงานร่วมกันกับคำพูดที่พระเจ้าพูดออก ไป
The scripture also says that angels heed or listen to the Word of God.
และพระคัมภีร์ก็ยังบอกด้วยว่าทูตสวรรค์เองก็ฟังเสียงของพระเจ้านะ ครับ
Even the, even the kingdom of darkness understands the power of words.
แม้แต่อาณาจักรแห่งความมืดเองก็เข้าใจเกี่ยวกับพลังอำนาจของคำพูด นี้
You know, that's why they work in people's lives through wrong words.
มันก็เลยมีโอกาสที่จะเข้ามาทำงานในชีวิตของผู้คนผ่านทางคำพูดไม่ดีที่เขาพูดออกไป
Demons understands the power of words.
พวกผีปีศาจมันเข้าใจเกี่ยวกับพลังอำนาจของคำพูด ดี
That's why when Jesus spoke words and commanded them, they left.
และนี่คือเหตุผลว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยตรัสบางอย่างออกไปหรือสั่งขับไล่มันมันก็จำเป็นต้องไปนะครับ
And so, and so the spiritual realm understands the power of words.
โลกทางฝ่ายวิญญาณเข้าใจเกี่ยวกับพลังอำนาจที่มาจากคำพูด
Therefore, we must understand
เราจึงจำเป็นต้องเข้าใจด้วย
that the words we speak about ourselves,
ว่าคำพูดที่เราพูดบ่อยๆเกี่ยวกับตัว เราเอง
the words we speak about our lives, about our situation,
คำพูดที่เราพูดเกี่ยวกับชีวิตของเรารวมไปถึงสถานการณ์ที่เกิด ขึ้น
the words we speak about our health,
คำพูดที่เราพูดเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเรา เอง
the words we speak about our finances,
คำพูดที่เราพูดเกี่ยวกับการเงินของเรา
the words we speak upon our children,
คำพูดที่เราพูดเหนือ ลูกๆของ เรา
The words we speak upon our spouse.
คำพูดที่เราพูดเหนือคู่สมรสของเราเอง
These words have great implications and weight in the spiritual realm.
คำพูดเหล่านี้เนี่ยมันมีน้ำหนักมันมีความหมายแล้วก็มันเป็นการที่จะกระทำตามนั้นทันทีในโลกทางฝ่ายวิญญาณ
See, the words we consistently speak
คำพูดที่เราพูดอยู่เป็นประจำนะครับ
can give permission to the wrong things or the right things.
อาจจะเป็นการอนุญาตให้กับสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ดีทำงานก็ได้
That's why I said words gives permission.
และนี่คือสิ่งที่ผมได้บอกไปนะคะว่าคำพูดที่พูดออกไปเท่ากับเป็นการอนุญาต
In Proverbs thirteen verse three it says,
ในสุภาษิตนะคะบทที่สิบสามข้อสามได้บอกว่า
He who guards his mouth preserves his life, but he who opens wide his lips shall have destruction.
บุคคลที่ระแวดระวังปากของเขาจะสงวนชีวิตของเขาบุคคลที่เปิดริมฝีปากกว้างก็จะมาถึงความพินาศ
You know, when we look at the first line again,
เมื่อเรามาดูในประโยคแรกของ ข้อนี้นะครับ
uh, it says, he who guards his mouth.
ในข้อนี้บอกว่าใครก็ตามที่ระวังปากของตัวเอง
You know, guarding, guarding the mouth does not mean not speaking at all.
คือการระวังปากของตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราไม่พูดอะไรเลยนะครับ
Guarding the mouth means
แต่การระวังปากตรงนี้หมาย ถึง
that we learn to speak the right things.
เราเรียนรู้ฝึกที่จะพูดแต่สิ่งที่ดีออกไปเท่านั้น
Particularly, we speak the truth of God's word.
โดยเฉพาะเราพูดความจริงจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And notice here, we understand
และให้เราดูจากตรงนี้นะครับ
that when we guard our mouth,
ว่าเมื่อเราคอยระวังปากของเรา
it preserves our life.
มันก็จะทำให้เราสงวนชีวิตของ ตัวเราด้วย
It saves us from destruction, it says.
ทำให้เราได้รับการปกป้องจากสิ่งที่คอยทำลายเรา
Right? Why is that?
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
Because the words we speak either give permission to light or darkness.
เพราะว่าคำพูดที่เราพูดออกไปจะเป็นการอนุญาตให้กับความมืดหรือความสว่างที่จะทำงาน
The words we speak
คำพูดที่เราพูดออกไป
opens the door to death or life.
เป็นการเปิดประตูให้ความตายหรือความเป็นเข้ามาในชีวิตของเรา
So we must understand
เราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะครับ
how to speak the right words, which is the word of God.
ว่าเราเนี่ยจะพูดคำพูดที่ถูกต้องออกไปได้อย่างไรซึ่งเป็นคำพูดจากถ้อยคำของพระเจ้า
Many times we don't realize that our words are giving permission.
หลายๆ ครั้งเราพูดออกไปโดยไม่รู้ตัวนะคะว่าคำพูดของเราเนี่ยเป็นการ อนุญาต
You know, when we speak the word of God,
เพราะเมื่อเราเองได้พูดถ้อยคำของ พระเจ้า
we give permission to the Holy Spirit.
เราก็กำลังให้อนุญาตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์
When we speak words of fear and negative words and words of death,
เมื่อเราเนี่ยพูดคำพูดที่เต็มไปด้วยความกลัวความตายหรือว่าเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยสิ่งไม่ดี
we give permission to the kingdom of darkness.
เรากำลังอนุญาตให้กับอาณาจักรแห่งความมืดเข้ามาทำงาน
You know, some people may say, well, I don't believe that.
บางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่เชื่อหรอกว่า มันจะเป็นขนาดนั้น
You know, I don't think it's that serious.
ฉันก็ไม่ได้คิดว่าคำพูดเนี่ยมันจะสำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก
Well, then you don't receive the wisdom of God then.
ถ้าเกิดคุณคิดอย่างนั้นแสดงว่าคุณก็ไม่ยอมรับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า
Because the wisdom of God says there is death, there is life In, in the power of the tongue.
เพราะว่าในสติปัญญาของพระเจ้าได้บอกว่ามันมีความเป็นและความตายอยู่ที่อำนาจของ ลิ้น
And he says that when we guard our mouth, we preserve our life.
และเมื่อเราเองคอยระแวดระวังปากของเราเท่ากับเราก็สงวนชีวิตของเราไว้ ด้วย
And so, and so I want you to think about this today.
วันนี้ผมอยากจะให้คุณได้คิดทบทวนถึงความจริงนี้นะครับ
Are you speaking life or are you speaking death?
ว่าทุกวันนี้คุณพูดสิ่งที่เป็นความเป็นหรือว่าความตาย
Are you speaking blessings upon your life?
คุณพูดถึงพระพรแล้วก็อวยพรชีวิตของตัวเองหรือ เปล่า
Or are you cursing your own life?
หรือคุณคอยสาปแช่งชีวิตตัวเองอยู่ตลอด
Or you might say, well, I never curse my own life.
คุณอาจจะบอกว่าเอ้ยฉันก็ไม่เคยสาปแช่งชีวิตของฉันซะหน่อย
No, no, the thing is, if you talk sickness and disease,
แต่ถ้าคุณพูดถึงว่าโอ้ยคุณจะเป็นโรคนั้นจะเป็นโรค นี้
if you speak fear all the time,
หรือว่าพูดถึงสิ่งที่เป็นความกลัวออกมาตลอดเวลา
literally you're cursing your own life.
นั่นแหละคือสิ่งที่คุณกำลังสาปแช่งชีวิตตัวเอง อยู่
And you're giving permission to the curse.
คุณกำลังอนุญาตให้คำสาปแช่งนั้นอ่ะมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาทำงาน นะครับ
And of course, curse is not God's will.
ทั้งๆที่คำสาปแช่งไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าเลย
So we ought to speak life.
แต่เราเองควรจะฝึกพูดสิ่งที่เป็น ชีวิต
We ought to be intentional about the words we speak.
เราควรจะเป็นคนที่คิดทบทวนดีๆแล้วก็ใคร่ครวญในสิ่งที่เราจะพูดออกไป
You know, you know, the Holy Spirit is waiting.
เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยรอคอยอยู่เสมอ
Angels are waiting
ทูตสวรรค์เองก็คอยอยู่ เสมอ
to work in your life, to work in your situation.
ที่จะทำงานในชีวิตของคุณในสถานการณ์ของคุณ
And when you speak the word of God,
และเมื่อคุณพูดแต่ถ้อยคำของพระเจ้าออกมา
you give permission.
คุณก็กำลังอนุญาต
Right? So speak life, speak the word of God, speak redemption.
ดังนั้นอยากจะให้คุณพูดสิ่งที่เป็นชีวิตเป็นถ้อยคำของพระเจ้าเป็นการไถ่ของคุณ
And allow the power of the Holy Spirit to work in your life.
และอนุญาตให้พลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำงานในชีวิตของคุณ ด้วย
You know, when we live with this consciousness that there is power in our words,
ว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยจิตสำนึกว่าคำพูดของเรามีพลังมีอำนาจ
and that words give permission,
และคำพูดตรงนี้เท่ากับเป็นการ อนุญาต
you know, we will weigh our words before we say anything.
เราก็จะคิดทบทวนดีๆก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปนะ ครับ
Every single day,
ทุกๆวัน
we will learn to speak blessings upon our lives.
เราก็จะฝึกที่จะพูดอวยพรชีวิตของเราเอง
You know, if this is not important,
ถ้าเรื่องนี้ไม่สำคัญนะครับ
God would not have revealed this in His Word.
พระเจ้าก็คงจะไม่มาเปิดเผยหรือว่าบันทึกถ้อยคำนี้ไว้ในถ้อยคำแน่นอน
Obviously, this is a very important part of walking in the plan of God.
แต่สิ่งที่คำพูดตรงนี้คำสอนตรงนี้อยู่ในพระคัมภีร์นั่นหมายความว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในแผนการของ พระเจ้า
So give permission to the Holy Spirit
อยากจะให้คุณตัดสินใจอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ
by speaking the Word of God daily.
ที่จะทำงานในชีวิตของคุณโดยการเลือกพูดตามถ้อยคำของพระเจ้าทุกวัน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you for this teaching,
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับคำสอนในวัน นี้
for this revelation.
สำหรับการเปิดเผยความจริงในเรื่องนี้
We take this time
เราใช้เวลาตอนตอนนี้
to correct the words of our mouth.
ในการที่เราจะแก้ไขปรับปรุงคำพูดที่จะออกไปจากปากของเรา
And we commit
แล้วเราอุทิศทุ่มเท
to speaking life according to your word.
ตัดสินใจว่าเราจะพูดถ้อยคำแห่งชีวิตซึ่งมาจากถ้อยคำของพระองค์
Thank you for your word.
ขอบคุณสำหรับถ้อยคำของ พระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, thank you for joining us.
ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับ เรา
We pray that you'll have a great day today. God bless you.
เราอธิษฐานนะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของคุณและขอพระเจ้าอวยพรนะครับ